ไปหาปลากัน ปลาตามธรรมชาติ วันนี้มาหาปลาบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนาสวยๆนะคะ หาปลากินแล้งจ้าพระอาทิตย์กำลังสิตกดิน
จะลงไป
อุปกรณ์เฮาบ่มีอหย่างมากมายค่ะ อันนี้จ้วงเอาเลยค่ะ เพราะว่าแบบมันเป็นน้ำน้อยๆเนาะปลาบ่อน สิได้กินแลงบ่เฮามื้อนี้
มีแต่หอย
ปุ๊บอยู่เด้อหั่นน่ะหั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปลาช่อนเลยดิ อู้
จริงปะเนี่ย
นี่ไง
โอ้ คนได้กับเขาแล้ว
โอ้ โห
เฮ้ย
มีจริงๆด้วย โอ้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
อุ้ย อุ้ยพระเจ้า
ชา เอาจับเลยลูก
ตัวเดียวก็อิ่มแล้วจ้า เย้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เอาแล้วนะ ได้ปลาช่อน ยัดไปนะคะ นี่เข้าปาก
ปลาช่อนเผาเกลือทุกคน ไปหาได้วางแรงนี่โอ้หมานคักได้ตัวเดียวกลับเลยเฝ้ากลับเลยอย่างเจ้าของน้ามาเห็น ปลาชาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหมลูก
หนูกินไหมลูก กินไหมคะ
เกลือมา ช่อน เผาเกลือครับผม
ปลาชาไม่ต้องลูก
ถ้าอยากจับลูกเดี๋ยวจัดการเอง นี่ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขึ้นเลยครับผม ไว้ก่อนให้ถ่านมันก่อนก่อนเดี๋ยวถ่านมันมันจะได้ไหมก็เบรกไว้ก่อนได้ไหม
ว้าว เริ่มปฏิบัติการ ปลาช่อนเผาเกลือแล้วก็มะเขือยาวเผานะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้สักพักนึงก่อนเดี๋ยวเรารอดูตอนที่มันใกล้สุกแล้วนะ สิพามากินอีหยังมาเบิ่งการมื้อนี้ได้ของเด็ดเลยแบบสดๆเอาไปหามาเองเลยจ้ะ น้ำลายไหล ว้าวปลาช่อนเผาเกลือ แล้วก็มะเขือยาว ร้อนๆออกจากเตาเลย เราเปิดเนื้ออืมหอม โอ้ เราสิเปิดเนื้อให้เบิ่งด้วยจ้าโอ้แบบควันชโมงชงเชงอ่ะ โอ้หอมคักคือน้ำลายร้อนแล้วทุกคนจ๋ามาเลยจ้าสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า ว้าวเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้เนื้อขาวจุนพูนอยู่โอ้ย เอาละเด้อ คำแรก เอาเกลือใส่น้ำจักหน่อย เอาป้อนคนดูไปเลยโอ้ยควันชั่วโมงชงเชงอ่ะฮ้อน อันยำจิ้มตำเองก็จ้ะ อะไรคะลูก
นั่งกับพ่อนะครับ
กินไหมป้าชายกินปลาไหมเขากินกับมะเขือยาวเอาเปลือกมันออกก่อน มะเขือก็แบบ น่าจะหวาน ลูกสาวบอกหนูร้อนพะนะเข้าบ้านแล้วจ้ะ เอาขอลอกหนังมะเขือกันนะจ้า ลอกแบบนี้วะจ้ะเนาะก็ต้องลอกหนังมันออกมันอร่อยก็กิน แม่นบ่ให้กินถือว่านี่จ้า อืมมะเขือหวานเผาแล้วหอม นี่เอามะเขือใส่ ไปคำแรก อืมหอมฮะ เดี๋ยวที่ลืมซื้อผัก ลืมซื้อผักสดมาแก้ม เอามือเลยเด้อโอ้แต่มันก็หอมเนาะ แซ่บน้ำจิ้มเนี่ยตำเองแล้วก็ แต่ซาแพ้ก็คิดว่ามันต้องกินคู่กับพริกเผาเนาะแพ้ก็เลยเอาพริกเผาใส่ในน้ำจิ้ม แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเฮ็ดสูตรจังใด มันผู้ใดมีสูตรก็แนะนำกันมาเด้อจ้า
ตักให้ลูกสาวหน่อย
ไปคำที่สองแบบปลาแล้วก็มะเขือ อืม แบบมะเขือเนี่ย เผาแล้วมันหวาน เยี่ยม น้ำจิ้มก็เข้ากันจ้ะแค่ตำแบบตอนแรกก็ตำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละจ้ะแล้วก็มาเพิ่มพริกเผาเออมันหอมอ่ะแล้วไม่รู้ว่าเขาเฮ็ดกินกันจังไดเนาะ ถ้าเฮ็ดตามความเข้าใจ อืม แค่แบบมะเขือ มันเข้ากันมากทุกคน ไม่อยากบอกให้ฟังปลาคอ ไม่ได้อยู่นะเขาเจ้ามันก็เออน้าเพิ่นก็ละไป เพิ่นแบบ เฮ็ดเขาเสร็จแล้วเนาะพอดีแฟนน่ะมักไปตกปลาจ้ะ ทีนี้ก็เลยเห็นตรงนั้นไปตามมีปลา เลยชวนไปหา พอดีไปหาลูกสาวมาก็เลย ลองไปหาเบิ่งเพื่อได้ปลามาเฮ็ดสุพีสุสองเบิ่งซั่นอืมได้อีหลีเอาแบบ หมานคักๆเอาหมานอีหลีโชคดีแฮง นี่มะเขือยาวเขาใส่แบบนี้ไปเลย แซ่บจ้ะมะเขือมะเขือเผานี่แซ่บอีหลี อืม มาแล้วจ้าทุกคนทุกคน มาแซ่บๆน้ำกัน ผู้ใดแบบไม่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ นี่แม่ก็เฮ็ดเองครั้งแรกคือกัน เคยไปกินแต่ตลาดกลางเนาะปลาช่อนเผาน่ะแม่ ไปเห็นเขามีมะเขือยาวมาให้แบบนี้แหละเลยว่าเออมันแซ่บก็เลยลอง ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ อืม ได้เสย เฮ็ดปลาเผายานมาอิ่มจ้ะก็เลย ปิ้งเห็ดน้ำ นี่ ผงมาล่าเป็นผงๆแบบนี้แหละถ้าซื้อมาโห้ยแซ่บจ้ะ มันนี่แซ่บแห้งเลยโอ๊ยมัน เมนูนี้ฉันอยากทำเองเลยทุกคน เฮ้ย เห็นไหมไผ่ มาจะไข่ปลา แซ่บอีหลีเด้อทุกคนจ๋าครั้งแรกของฉันนะคะแซ่บเลยแหละ นี่จ้า เห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดนางรมหลวง ซื้ออยู่แมคโคร อืม ตัวเดียวไป กินบ่อิ่มเอาแซ่บแห้งอ่ะบ่พอกิน เสือเลย พี่น้องทางบ้านเห็ดเด้อจ้ะได้เห็ดตัวเดียวเด้อจ้ะมันมันแซ่บอ่ะมันบ่พอกินมันกินบ่อิ่มอีหลีแม่ว่าแพ้กินบ่อิ่มมันนี่เบิดไปเครื่องตัวแล้ว ทั้งได้เครื่องท้องอยู่ ก็เลยต้องย่างเห็ดน้ำนั่นแหละ บวกกับบ่มีผักแกมพร้อมจากจ้ะมันก็เลย กินปลาหลาย ปลาแบบเนื้อหวานสดอ่ะ จักโลบุญเนี่ยบ่ได้สั่งก่อน ดีใจแห้ง ได้ปลาดีใจแห้ง อืมอืม เบิดไปเครื่องนึงแล้วด้วยจ้ะ เอาอีกเครื่องนึงสิเอาไปให้แฟนด้วยจ้ะ เป็นคนหาหน่อยเดี๋ยวคนไม่ได้กิน เดี๋ยวคุณเข้าไปกินเห็ดต่อ ไปมัน จ้าคันซันมือนี้ก็เอาไปแค่นี้แล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย